สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โอก็มีสินค้ามารีวิวอีกเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากเวลารีวิวมีน้อยนะ จะขอทยอยรีวิวทีละหน่อยนะคะ แต่จะพยายามลงคลิปให้ทุกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ เริ่มต้นจากอนิเมะก่อนละกันนะคะ นี่เป็นสติกเกอร์แผ่นละ 15 บาทนะคะ 1ซองเนี่ยจะมีแค่แผ่นเดียวนะคะ เป็นแบบสติกเกอร์นูนเนาะลายตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นละ 15 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Post-it นะคะ ตัวนี้ละกัน แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตด้วยนะคะ แพ็คละ 25 บาทนะคะ อันนี้ของ BTS นะคะ ราคา 25 บาท ถ้าเป็นของ GOT7 จะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ลดราคา 50% เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโลโม่แบบใหญ่นะคะ แบบนี้เลยกล่องละ 50 บาทนะคะ มีทั้งหมด 30 แผ่นนะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้เป็นแบบแผ่น จดตารางสอนนะคะ มีปากกาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบลบได้นะ ด้านหลังก็จะเป็น กระดานว่างนะคะ เป็นแบบเปล่าสามารถเอาไว้เขียนโน้ตได้นะคะ อันนี้ชุดละ 25 บาทนะคะ เป็นแผ่นกระดานแล้วก็จะมีเป็นปากกาแล้วก็เป็นเหมือนที่ลบนะคะ 25 บาท อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างลายนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างมีแค่2ลายเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลย 25 บาทนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนี่เป็นสติกเกอร์แบบ 10 แพ็คละ 10 แผ่นนะคะ ก็จะเป็น 10 แผ่นแบบลายไม่ซ้ำเลยนะคะกันอยู่ในซองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็คละ 30 บาทนะคะ มี 10 แผ่น อันนี้ก็จะเป็นภาพสีสวยแล้วก็คมชัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละ ให้ดูแผ่นละ แบบละแผ่น แบบละ อย่างละแผ่นนะคะ อย่างละแบบนะคะ นี่เลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือแพ็คละ 30 บาทนะคะ มีทั้งหมด 10 แผ่นนะคะค่ะ แบบไม่ซ้ำเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นธงนะคะไบวินนะ ราคา 35 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็น BTS นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาบพิฆาตนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์แบบ 12 แผ่นนะคะ แพ็คละ 12 แผ่นราคา 35 บาทนะคะ จะมีเป็นไบวิน ปรมาจารย์นะคะ แล้วก็ BTS Blackpink 35 บาทนะคะ มีทั้งหมด 12 แผ่น นี่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นเหมือนโพสต์อิทนะคะ แบบนี้อยู่ในกล่องนะคะ ราคากล่องละ 25 บาทนะคะ ก็จะใส่ซองเป็นให้แบบนี้เลยนะคะ เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักมาก 25 บาทนะ แล้วก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดเหลือ 2 ลายนะคะ แบบนี้ อันละ 15 บาทนะคะ มีซองใส่ให้ด้วยนะ 15 บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นโลโม่นะคะ โลโม่ตัวอย่างตอนนี้เหลือมีเป็น มีปรมาจารย์ดาบพิฆาตแล้วก็นารูโตะแบ็คพิงค์ NCT นะคะ กล่องละ 40 บาท แต่ว่าของติ่งเกาหลียังไม่ได้เอาลงมาให้ดูนะคะ อันนี้ 40 บาทเนาะ สติกเกอร์กล่องนะคะ ก็ราคา 35 บาทเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนารูโตะนะคะ แล้วก็พวกอนิเมะเนาะ แต่ก็จะมีเป็นของ ปรมาจารย์แล้วก็แบ็คพิงค์แล้วก็ BTS ด้วยนะคะ สมุดเล่มละ 25 บาทนะคะ มีทั้งแบบนี้นะคะที่ข้างในเป็นสีเนาะ เล่มบางนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบภาพขาวดำเป็นลายขาวดำลายน้ำขาวดำข้างในนะคะ 25 บาทเหมือนกัน แบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แผ่นละ อันนี้ 15 บาทนะคะ มีแพ็คหนึ่งมี 4 แผ่นลายเดียวกันนะคะ 4 แผ่น 15 บาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเนาะ เลือกมาให้แบบละลายแล้วนะคะ แบบนี้เลย แม่โอจะขายของอยู่ตลอดนะคะ เพียงแต่จะไม่มีเวลารีวิวให้เนาะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ฝากกดถูกใจ กดไลค์แล้วก็แชร์เพจให้ด้วยนะคะ ชื่อเพจ KP 928 นะคะ ก็เพิ่งเปิดใหม่นะเพจเดิมนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพจใหม่เดี๋ยวจะจัดกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะครบ100สมาชิกครบ100 คนนะคะ ก็จะแจก สุ่มแจกรางวัลนะคะ ยังไงก็ฝากไปกดถูกใจให้ด้วยเนาะ นะคะ โอเค แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะ นี่เป็นกระเป๋าแบบคล้องไหล่นะคะ ราคาใบละ 99 บาทนะคะ มีแค่สีดำสีเดียวเป็นลายนี้นะคะ นี่เลย ต่อมานะคะเป็นสติกเกอร์แพ็คยาวนะ เป็นแบบแผ่นยาวนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือปกติ 15 บาทนะคะ ลดเหลือ 10 บาทนะ 1 ซองมี 1 แผ่นนะคะ นี่ก็จะเป็นลายตัวอย่างเนาะ BTS แล้วก็จะเป็นแบบ ของดาราคู่วายของเรานะคะ ก็จะเยอะหน่อยเนาะช่วงนี้นะคะ ของไบวินแล้วก็บิวกินพีพีนะคะ จะเยอะเลยนะคะ มิวกัฟ น่ารักมากนะคะ แล้วก็ภาพสวยอยู่นะคะ แล้วก็ภาพสีคมชัดอยู่นะคะ แบบนี้เลย อันนี้แผ่นละ 10 บาทนะคะ 1 ซองมี 1 แผ่นนะคะ 10 บาทเนาะ อันนี้ก็จะประมาณนี้เลย มี Super M ด้วยนะคะ NCT เนาะ แบบนี้นะคะ แผ่นละ 10 บาท ต่อมานะคะ เป็นกระเป๋าดินสอ กระเป๋าดินสอนี้ราคาใบละ 35 บาทค่ะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นของดาบพิฆาตนะคะ แล้วก็จะเป็นBTS นะคะ ตามนี้เนาะ BTS นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะขอรีวิวแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ สินค้าก็มีหลากหลายแบบนะ ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะคะ กดถูกใจเพจนี้ด้วยนะคะ เพจ KP928 นะคะ เป็น Facebook ขายของเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูรูปภาพแล้วก็ราคาได้นะคะ แม่รับโอนเท่านั้นไม่มีปลายทางนะคะ แล้วก็โอนธนาคารพร้อมเพย์วอลเล็ตได้ค่ะ ส่งเริ่มต้น 40 บาทนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ